ผลของการพิจารณาเห็นสังขารโดยความเป็นทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้พิจารณาเห็นสังขารใดๆโดยความเป็นสุข จักเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควร ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เธอไม่ประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้ว จักก้าวลงสู่สัมมตนิยาม ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อไม่ก้าวลงสู่สัมมตนิยามแล้ว จักกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหันต์ ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้พิจารณาเห็นสังขารทั้งปวง โดยความเป็นทุกข์ จักเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควร ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เธอประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้ว จักก้าวลงสู่สมตนิยาม ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อก้าวลงสู่สมตนิยามแล้ว จะกระทำให้แจ้ง ซึ่งโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหันต์ ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้